สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และคลิปนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมาดูต้นเงินไหลมาด่างขาวของฝนต้นนี้นะคะ ที่ใบของเขานะคะ มีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะมีเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่เริ่มหัดเลี้ยงไม้ด่างนะคะ ทักเข้ามาถามฝนว่าลักษณะใบของเขานะคะ ที่เป็นจุดสีน้ำตาลเกิดขึ้นที่บริเวณด่างขาวของเงินไหลมาเนี่ย เกิดขึ้นจากอะไรนะคะ ต้องใช้ยาอะไร แล้วก็มีวิธีรักษายังไงนะคะ ในคลิปนี้ฝนก็เลยจะมาบอกนะคะว่าสาเหตุของการเกิดจุดสีน้ำตาลนะคะ ขึ้นที่ใบของเงินไหลมาด่างขาว หรือว่าไม้ด่างชนิดอื่นนะคะ ที่เป็นด่างขาวเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราค่ะ และสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ของการเกิดจุดสีน้ำตาลที่ใบแบบนี้ก็คือ น้ำค่ะ สาเหตุแรกก็คือน้ำนะคะ ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าเราอาจจะรดน้ำโดนที่ใบเขาเยอะเกินไป หรือว่ารดที่กระถางเยอะเกินไปนะคะทำให้เขาเกิดอาการใบช้ำน้ำค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าใบช้ำน้ำนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นใบด่างขาวหรือว่ามีพื้นที่สีขาวเยอะนะคะทำให้พื้นที่ของเขาเนี่ยพื้นที่สีขาวของเขาเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะ เมื่อโดนน้ำกระแทกหรือว่ามีน้ำขังที่บริเวณใบเยอะๆหรือว่านานๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการช้ำได้ค่ะ หรือว่าใบเปื่อยนั่นเอง พอเขาเกิดใบเปื่อยนะคะ ก็จะกลายเป็นคราบสีน้ำตาลแบบนี้ละค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเกิดจากการที่ไหม้แดดนะคะ เพราะว่าพื้นที่ใบสีขาวเนี่ยถ้าเขาได้รับแดดที่ตกกระทบโดยตรงมาที่เขานะคะ เขาจะเกิดอาการไหม้แดดได้ค่ะ ก็จะทำให้ใบของเขาเนี่ยเกิดเป็น สีน้ำตาลนะคะ เป็นจุดสีน้ำตาลแบบนี้ได้ เขาไม่ได้เกิดจากโรคหรือว่าเชื้อไวรัสใดๆเลยนะคะ ก็เกิดจากน้ำแล้วก็แดดของเรานี่แหละค่ะ ส่วนวิธีการรักษาเขานะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ยาหรืออะไรเลยนะคะ เราใช้เพียงแค่นี่ค่ะ กรรไกรนะคะ ส่วนวิธีที่เราจะใช้กรรไกรทำยังไง จะตัดตรงนี้ทิ้งเลยดีไหมอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าจะตัดตรง ช่วงใบ มันมีได้สองวิธีนะคะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าอ่ะถ้าสมมติว่าคราบสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นในบริเวณที่เล็กน้อยอ่ะอย่างอย่างใบไหนเนี่ยอ่ะอย่างใบนี้ของฝนนะคะ เกิดขึ้นบริเวณที่แบบเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ฝนก็จะใช้กรรไกรนี้นะคะ เล็มที่บริเวณแผลเท่านั้นค่ะ แบบนี้นะ ขอบๆแบบนี้ได้เลย เราก็จะตัดแผลนะคะที่บริเวณใบออกแบบนี้เลยค่ะ เล็มๆออกนะคะ อ่า ถ้าเป็นเพียงเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เราก็ใช้วิธีตัดเล็มออกแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าใบที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ เขาไม่ได้รับการเสียหายเนาะ ก็ไม่ต้องตัดออกนะคะ แล้วก็เขายังช่วยสาเขาและเขาก็ยังสามารถสังเคราะห์แสงได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นทั้งใบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเสียดายอ่ะถ้าอย่างเสียดายนะคะ ก็ตัดแค่เพียงบางส่วนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ยังแบบว่าไม่อยากให้ใบของเขา ไม่อยากให้ก้านของเขาเหี่ยวไปนะคะ เราก็ตัดแบบนี้ก็ได้อ่ะก็จะเหลือพื้นที่เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแบบนี้ พอให้รู้ว่าอ๋อมีใบเผือกอยู่ตรงนี้นะ นี่นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะ เห็นว่าเขาเป็นแบบทั้งใบแล้วไม่ไหวแล้ว หรือว่าใบไม่เหลือแล้วเนี่ย ให้ตัดช่วงก้านตรงนี้ได้เลยค่ะ ก้านใบตรงนี้นะคะ ลงไปถึงข้างล่างได้เลย ถ้าเรานะคะปล่อยให้เขาเนี่ยช้ำน้ำแล้วก็ใบไหม้นะคะ เป็นคราบสีน้ำตาลเต็มใบแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องตัดเขานะคะ จนถึงโคนตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ก้านนี้นะคะ เน่าแล้วก็ช้ำมันจะรามค่ะ อาจจะแบบว่าติดเชื้อราแล้วก็ลามไปที่ใบอื่นได้นะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่าเป็นเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เราก็เพียงแค่ตัดขอบขอบใบแค่นี้แหละค่ะ เพื่อไม่ให้เขาช้ำน้ำแล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดเชื้อราบนบริเวณใบที่แห้งแบบนี้นะคะ ถ้าใบที่แห้งแบบนี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ เขาจะเกิดเป็นเชื้อราดำค่ะ และเชื้อรานี่แหละค่ะ ก็จะกระจายไปทั่วทั้งต้นนะคะ หรือว่ากระจายไปที่ใบอื่นได้นะคะ ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยติดเชื้อโรคเชื้อราได้ค่ะ เพราะว่าไม้ใบนะคะ เราจะต้องรดน้ำเขาทุกวันหรือว่ารดน้ำเขาบ่อยๆค่ะ ถ้าใบของเขาเสียหายนะคะ เราก็ควรจะเก็บออก ใบแห้งแล้วก็ควรจะเก็บออกนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดเชื้อราได้อ่าแล้วหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วแบบนี้นะ เพื่อนๆไม่ต้องรดน้ำให้โดนใบเขานะคะ เดี๋ยวใบเขาเนี่ยจะเน่าแล้วก็ช้ำลามไปอีกค่ะ เพราะว่าแผลตรงที่เราตัดไปนะคะ ยังไม่แห้งนะคะ ในส่วนของเออและตรงที่ฝนตัดไปแล้วนะคะ ฝนก็ไม่ได้ทาอะไรนะ ไม่ได้ทาปูนแดง ไม่ได้ทาเอ่ออะไรเลย ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ค่ะ แค่เราไม่รดน้ำให้โดนใบเขานะคะ ใบเขาก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะค่ะ และทางที่ดีนะคะ ทางที่ดีที่สุดเลยสำหรับวิธีการรดน้ำให้กับต้นไม้ที่เป็นด่างขาวนะคะ หรือว่าเงินด่างเงินไหลมาด่างขาวของเราเนี่ยแหละ ก็คือ เรานะคะไม่ควรรดน้ำให้โดนใบเขานะคะ ควรจะรดน้ำเพียงแค่บริเวณโคนต้นเขาแค่นั้นค่ะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เขานะคะ เกิดอาการใบช้ำน้ำนะคะ ส่วนวิธีการเลือกเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ที่จะให้ได้ใบที่สวยลายที่ดี แล้วก็ไม่มีใบเผือกแบบนี้นะคะ ก็คือเราควรจะเลือกใบที่อ่ะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆได้ไม้วางข้อมานะคะ ก็ควรจะเลือกไม้วางข้อที่แบบใบเขาเป็นลายด่างกระจายกระจายอย่างนี้นะคะ ทั่วทั้งใบ ไม่ควรแบบว่าด่างฮาร์ฟเงี้ยด่างฮาร์ฟเนี่ยคือฝนไม่แนะนำเลยนะสำหรับด่างฮาร์ฟนะคะไอ้พวกเอ่อไม้ไม้ด่างขาวเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นด่างฮาร์ฟฝนไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่าด่างฮาร์ฟเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเกิดใบเผือกได้ และถ้าเป็นใบเผือกนะคะอ่ะอย่างใบนี้ อย่างใบนี้นะคะ อันนี้ก็เกือบจะเผือกละ ใบเนี้ยฝนคิดว่าน่าจะเผือก คือถ้าเราเลือกใบที่มันเป็นด่างฮาร์ฟหรือว่าเป็นด่างขาวปื้นๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เขาออกใบมาเขามีโอกาสที่จะเกิดเป็นเผือกได้ค่ะ และถ้าเกิดเป็นเผือกนะคะ เราไม่สามารถเลี้ยงเขาต่อได้นะเขาในอนาคตต่อไปเขาก็จะเผือกไปเรื่อยๆเลยนะคะ ข้อต่อไปใบต่อไปเนี่ย ถ้าออกมามีเผือกแบบนี้นะคะ สักสองใบนะคะ ก็ฝนแนะนำว่าให้ตัดแล้วก็เอ่อให้ตัดยอดที่เป็นเผือกนะคะ ออกไปเลย แล้วก็รอให้เขาแตกตาใหม่มาค่ะ แตกตาใหม่จากตอนะ ดูว่าใบใหม่ที่ออกมานะคะ เป็นยังเป็นเผือกอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีเขียวไหมอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามีเขียวก็โอเคค่ะ แต่ถ้ามีเผือกอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องตัดไล่ตาไปเรื่อยๆ และวิธีที่เรานะคะจะเลือกให้เขาได้ใบที่ด่างดี ด่างกระจาย แล้วก็ไม่เป็นใบเผือกนะคะ หรือว่าโอกาสที่จะเกิดเผือกเนี่ยน้อยก็คือ เราควรจะเลือกใบที่ด่างกระจายแบบนี้ค่ะ หรือว่าให้คิดง่ายๆนะคะ เหมือนเอ่อมอนสเตอร่าไทคอน อ่าเหมือนเหมือนมอนมอนสเตอร่าไทคอนนะคะ เห็นไหมคะว่านั้นน่ะเขาจะด่างกระจายทั้งใบ ฉะนั้นเนี่ยแบบนั้นน่ะเขาจะไม่ค่อยมีเขาจะไม่เกิดการเผือกนะคะ เขาจะไม่เกิดใบเผือกนะคะ ฉะนั้นเราก็ควรจะเลือกไม้ด่างขาวนะคะ ที่เป็นด่างกระจาย หรือว่าเขาเรียกว่าด่างวากิวอย่างเงี้ยเนาะ จะดีกว่าค่ะ พวกด่างฮาร์ฟนะคะ ที่แบบว่าโหใบเนี้ยด่างฮาร์ฟมากเลยนะคะ ถ้าเป็นฝนนะ อันนี้แล้วแต่นะคะ ถ้าเป็นฝนนะฝนจะไม่ซื้อ ฝนจะไม่ใช้ ฝนจะไม่เลือกใบที่ด่างฮาร์ฟค่ะ ฝนจะเลือกใบที่เป็นด่างกระจายแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเงินไหลมาด่างเหลือง เงินไหลมาด่างชมพูอะไรอย่างนี้นะคะ ด่างฮาร์ฟอะได้นะ เพราะว่าในสีอื่นๆนะคะ อย่างเช่นสีเหลืองหรือว่าสีชมพูเนี่ยเขาก็ยังมีสารสีเขียวมีคลอโรฟิลล์นะคะ อยู่ในใบของเขาค่ะ แต่ในส่วนของสีขาวนะคะ จะไม่มีสารสีเขียวอยู่เลย ฉะนั้นเราไม่ควรสำหรับเงินไหลมาด่างขาวหรือว่าอีพีด่างขาวก็ตามเนาะ เราไม่ควรเลือกด่างฮาร์ฟนะคะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการดูแลรักษาแล้วก็ป้องกันครบทุกอย่างเลยนะคะ รวมรวมทั้งวิธีการเลือกนะคะ เอ่อไม้ด่างขาวนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับฝนใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ